สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการเล่นลิ่น
โธ่กูจะรั่ว
อย่าแหลสิครับน้อน
เชื่อกูเถอะว่า
เออ กูเชื่อมึง แล้วมึงอะ
ไปคุยกับขี้ไป
ตอแหลได้ลูก
เล่นลิ่น
ผมฟ้องนะครับ
ผมเกมครับ ผมฟ้องครับ
ผมฝนครับ
มึงก็พูดเลยไอ้เหี้ย
พูดอะไรวะ
วันนี้เราจะมาเขาเรียกอะไรนะโต้วาทีระหว่างฝ่ายรักเดียวกับฝ่ายเจ้าชู้นั่นเองนะครับแล้วมึงอยู่ฝ่ายไหน
กูอยู่ฝ่ายรักเดียวมึงอะ
เจ้าชู้ครับเจ้าชู้ แบดบอยรู้จักกับ
รักเดียวรู้จักปะ
bad boy ไม่รู้รู้แต่ bad girl
เกี่ยวเหี้ยอะไร
เฮ้ยกูคนดีนะไอ้เหี้ยกู
เราเป็นคนดีที่เลือกคว้าโอกาสแค่โอกาสเดียว
เออ
นั่นก็คืออยู่ในกรง
บ้าเลย
อย่ารอช้าเลยครับ ไปกันเลย ทางด้านคนเจ้าชู้ต้องขอบอกไว้เลยว่าแต่ตบโต๊ะทำต้องบอกก่อนเลยว่า ที่เจ้าชู้เนี่ยเพราะว่าแบบ คนเราก็ต้องมีทางเลือกให้กับตัวเอง แต่ถ้าแบบว่า ทางเรื่องไหนไม่ใช่แล้วก็ต้องเปลี่ยนไปอีกทาง ทางเรื่องนี้ไม่ใช่แล้วก็ต้องเปลี่ยนไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเรียกอะไรนะถ้า มีความรักที่แท้จริงที่แบบเอ้ยพอเดินไปแล้วแบบเฮ้ยทางนี้มันไม่ตันสามารถเดินไปได้ต่อแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปแล้ว
อารมณ์เหมือนคว้าโอกาสรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขาเรียกว่าสร้างทางเลือกให้กับตัวเอง คนที่เขาเรียกอยากจะรู้จริงเลยคนที่คิดคำว่าเจ้าชู้ขึ้นมา มันมี meaning ว่าอะไร เพราะคน เขาเรียกคนแบบเนี้ยไม่ได้หมายความว่าคนเจ้าชู้เขาเรียกว่าคนที่มีโอกาสและทางเดินเป็นของตัวเอง เอาเราไม่ได้ไป ทำให้ใครแบบ เดือดร้อนเราไม่ได้แบบไป ยืมตังค์ไม่คืนหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปแบบไปปล้นบ้านเขาแล้วหน่อยฮะ เราก็
เราแค่ซื้อใช่ไหม
เบาเบาหน่อยเบาหน่อยไอ้สัตว์แต่กูเจ๊ง ก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คนเจ้าชู้ที่จริงคำว่าเจ้าชู้มันไม่ควรมีในโลกเขาเรียกว่า คนเขาเรียกอะไรนะคนสานฝัน
คนสานฝัน
คนสร้างทางเลือก
คนสร้างทางเดิน
แสดงว่า ชีวิตเรามีแต่ทางตรงอะดิ
เออ
เนาะเรา
ไม่เลี้ยว
เราไม่เลี้ยว
เอาจริงนะกูอยากจะพูดมากเลยว่าไอคนที่อยู่ฝ่ายนู้นนะเฮียไม่ได้ดีไปกว่ากูเท่าไหร่เลยไอ้สัตว์แต่ละคน
เฮ้ยผมคนดี
โอ้โหไอ้เหี้ยจุดธูปสาบานป่ะไอ้สัตว์
ผมคนดี
ไอ้เหี้ย
มึงอะคนดีกับกูป่ะ
สุด
สุด
สุดเลย
สุดเลย
สุดในกลุ่มเลยเนี่ย
จะบ้าเหรอ
หยอกหยอก
ต้องเรียกว่าอย่าให้พูด code name แล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ
บอกได้คำเดียวว่าเจ๊งไปทั้งคู่
สำหรับฝั่งพวกผมนี่ก็
ทำไมเสียงดูเจียนๆนะ
อืม เฮ้ยเสียงธรรมชาติเสียงธรรมชาติ
ไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่
ผมรู้เลยในใจนี่อยากอยู่ฝั่งนี้
เออ
จะได้คล่องกว่า
คนด
แบบ
ี
ฝั่งนั้นแบบไม่ค่อยถนัดอะไรเงี้ย
ฝั่งจริงๆก็ฝั่งดีทั้งสองฝั่งนั่นแหละแต่แค่
เออ
ดีเหรอ
เราเดินมาคนละเวเราเดินมาคนละเว
แม่ง ไม่ใช่อะไรหรอกไอ้เหี้ยฝั่งนี้ก็อีนว่างเลยเลยมานั่ง
บ้าเหรอพูดอะไรเนี่ย
เออ
อ่ะเริ่มเลยแล้วกันว่าฝั่งเราเนี่ยด้วยความที่ว่าเราเป็นคนรักเดียวใจเดียวเนาะ
เออ
เออข้อดีของการที่แบบว่าเป็นคนที่แบบ รักเดียวใจเดียวคือ หนึ่งเราจะขออะไรเราก็ได้เราจะทำอะไรก็ได้คือชีวิตเราก็มีอิสระเหมือนกันนะแต่แค่ว่าอิสระ
เออ
ในเรื่อง
อิดอิดอะไร
เออ
อิสระในเรื่องของการทำอะไรก็ได้ถ้าสมมติเขาไว้วางใจเราแล้วถูกไหม
เออ
ความเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนที่มีคู่
เออ
ซึ่ง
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 ซึ่งมันก็ไม่มี
ซึ่ง
ซึ่งกูมีเต็มร้อยเกินร้อย
ทำไม ทำไมวะพูดดีพูดยากขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ย
ฮะ
พูดดีพูดยากขนาดนั้นเลย
มันพูดได้แต่ว่าเขาเรียกว่าไงเราแบบว่า มัน
มัน
อิ่มอยู่ในใจ
มันอะไร มันคิดไม่ออกใช่ไหม
มันจุก
มันเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกมันเฮ้ยกูจะตอแหลยังไงดีวะ
บ้าอย่างฝั่งคนเจ้าชู้เนี่ยถามว่าเขาก็ใช้เงินเยอะเหมือนกับที่เราใช้ไหมเราก็ใช้เงินเยอะเหมือนกันเพราะว่าอ่ะ
เออ
เพราะว่าอะไรเพราะใช้เงินเยอะกว่า
เราต้องคอยเอาใจเราต้องคอยเอาใจแฟนของเรา
ใช่อาถามก่อนไอเอาใจไอเอาใจพอรู้แต่ว่าไอเอาใจที่มึงบอกว่าต้องใช้ตังค์เนี่ยใช่แฟนมึงจริงหรือเปล่า
อ่ะ เออ แฟนสิ
โอ้โหเสียงสูง
เพราะว่า ถ้าเป็นคนอื่นกูไม่เคยใช้ตังค์เออ
แปลกๆนะ
เดี๋ยวก่อน มึงหมายความว่าเฮียอะไรครับเนี่ย
บ้า
แปลก
อ๋อถ้าเป็นพ่อเป็นแม่หรือแบบเป็นเพื่อนอาจจะแบบไม่ต้องใช้ตังค์ไงเราใช้แบบการกระทำให้ซะมากกว่า
เออ
อ๋อก็ทำยังไง
เราเน้นการกระทำอย่างเดียว
ทำยังไงวะ
ๆเริ่มตันแล้วเริ่มตัน
อาจจะแบบเออทำกับข้าวให้กินอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ส่งเขาเข้านอนอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้ว
ส่งเพราะ
ก็หนีไปเที่ยวอะไรเงี้ย
เออ
ส่งเขาเข้านอน
เออ
เรานิทานก่อนนอนไหมไอสัตว์
เรานอนหลับแล้วก็ออกไง
อะไรนะ
นอนหลับแล้วก็ออก
เออ เราก็ไปนอนห้องเราไง
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วถ้าฝั่งนู้นมีสี่คนได้พวกกูไปนั่งแล้ว
คือเหมือนเป็นการแบบ เฮ้ยจริงๆเรา
เฮ้ยมึงเป็นคนดีอยู่นะไอ้เหี้ย
เออเราเป็นคนดีอยู่
เราเป็นคนดีอยู่นะเออ
ไม่ร้อนตัวเลย
ร้อนตัวเลยไอ้เหี้ย
ดีอยู่แปลว่า
ดี
ไม่ดี
ไม่ดี
ดีอยู่แปลว่าดี ซึ่งเราต้องเอามินนิ่งก่อนหน้านั้นก่อนที่
ดีแปลว่าดี
แม่แม่ของเราจะมาพูดว่าดีอยู่แปลว่าไม่ดีเราต้องบอกว่าดีอยู่คือดีแล้ว
การพูดเขาเมื่อกี้ดูขัดขัดนะสนใจมาอยู่ฝั่งผมไหมครับ
เออ นี่เดี๋ยวเจอคนนี้โฟลว์เลยเพราะว่าเรื่องชีวิตจริงเขาเป็นอย่างนี้แน่นอนอย่างที่เขาพูด
เออ อืม
อย่าพูดเยอะเพื่อน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ใจหนึ่ง
ไม่รู้ไม่รู้
ใจหนึ่งก็แบบเออเรานั้นก็นะแต่ว่าแม่มันก็แปลกๆว่าไอ้เหี้ย
เอ้ย เกมบอกไอสัตว์ถ้ากูโดนอ่ะช่วยหารด้วย
ก็การเจ้าชู้ก็แบบเหมือนการฝึก skill การแบบ survival
การเซอร์ไว
เออ หาแบบวิธีหาทางเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเป็นการเปิดโลกอย่างหนึ่งในการแบบสร้างแบบสังคมอะไรเงี้ยแบบรู้จักคนอื่นคนนู้นคนนี้
เออสร้างสังคม
มีเส้นมีสายแบบเราจะทำอะไรก็แบบเอ้ยก็รู้จักก็คุยเอ้ยนี้ให้หน่อยอะไรอย่างงี้
อืมเป็นการสานสัมพันธ์อย่าง
ใช่
ถือว่าเราโลกแคบเหรอวะ
ใช่พวก
เฮ้ย
มึงสองคนเดี๋ยวโลกแคบวะเนี่ย
ไม่แคบ
เราไม่แคบเรามีกันสองคนเลยเนาะ
เออแล้ว ไม่
ไม่ใช่กูกับมึงอะ ไม่ใช่กูกับมึง
แปลกๆอะ แปลกๆก็เลย
นั่งๆอยู่จะล่อกันเอง
มันฝึกวิธีเอาตัวรอดไงเราฝึกวิธีแบบ
อยู่ร่วมกัน
ทำงานบ้านไง
อ๋อทำงาน
อ๋อ
เออ
บ้าน
อยู่บ้านแบบรักครอบครัว
เหมือน แบบเหมือนโดนกักขังอะแบบ
อ๋อ Bruh.
ไม่ได้นะเนี่ย
เราไม่ได้มองแบบนั้นเนาะ
เฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้กักขังไอ้เหี้ย
นี่บ้านหรือคุกครับเนี่ยฮัลโหล
นี่ไม่ได้มีโซ่ล่าม
มีเมียเหมือนมีแม่ฮะ
อืม
มีโซ่บลูทูธเดี๋ยวกูว่า
เออ ทำอะไรก็ลำบากแบบเอะอะเอ้ยไม่เมียต้องผ่านเมียก่อน
อืม
เพื่อนแบบโทรชวน
ไม่มึงก็บอกที่พูดเนี่ยเรื่องมึงก็บอก
ไม่ก็แบบยกตัวอย่างให้ฟังไงแบบคนแบบไม่เจ้าชู้แบบก็ต้องอยู่ในโอวาทของเมียอะไรเงี้ยก็แบบทำอะไรก็ต้องขออะไรเงี้ยโอ้โหไม่ใช่ทางครับไม่ใช่ทาง
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวลุกลี้ลุกลนนะ
ไม่มีครับไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยมึงทีมเดียวกันเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงน่าจะไปอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า
เออกูว่ามึงกับกูเนี่ยสลับเก้าอี้กันเนี่ย
ไม่มีก็บอกไม่มีอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย
ว่า
เหมือนกูกับมึงโดนบังคับมาพูด
รู้สึกว่าทีมกูเหมือนไม่ใช่ทีมแล้วเหมือนกูโดนลอยแพไงไม่รู้
ไม่ใช่เขาเรียกว่าถามเพื่อให้มึงเนี่ยได้แบบ
ชัวร์
มีคำอธิบายว่ามันเป็นอย่างนี้ไง
อื
จะได้เขาเรียกว่าทำให้เพื่อนดูมีเหตุผลและดูดี
ม
อืม
ไม่ได้ซ้ำเติม
แต่ที่มึงโยนมาเหมือนซ้ำเติมนะ
เฮ้ย
ผม
จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยยังไม่ได้เล่าเลย จริงทุกเรื่องไม่ต้องพูดผมคนรักเมียไอ้เหี้ยเมียจะทำอะไรสั่งอะไรได้หมดผมอะไม่เที่ยวกลางคืนไม่ออกบ้านดึกไม่ทำอะไรนี่
โทษ
และที่มึงไปดู 2P กับกู
เฮ้ยอันนั้นเฮ้ย
เป็นไรครับ
เขาเรียกว่าผ่อนคลายดูแบบดนตรีแบบ
รีแลกซ์
relax มันต้องมี relax บ้างไอ้เหี้ย
มึงอ่ะควรเปลี่ยนไก่เกม
บอกแล้วก็ยืนว่างกูเลยมานั่งเฉยๆไม่คือเป็น relax ไงแม่งอยู่บ้านก็น่าเบื่อใช่ไหมล่ะ
อืม
เออ
ก็อุตส่าห์พา
ถ้าไปไหนก็ต้องชวนเขาไปด้วยเราเป็นคนดีไงไ
เออ
อืม
ม่ใช่เหมือนสองคนนี้
แต่เราก็จะบอก
ฝึก skill อะไรของมัน
แต่เราจะชอบบอกเขาไปก่อนว่าไม่ต้องไปหรอกเธอมันไม่เหมาะกับเขาอะไรอย่างงี้เนาะเราเป็นคนรักเมียไม่อยากให้เขาไปอะไร
เออ เออแบบเออมันลำบากนะเว้ย
เวลาพูดอ่ะมองกล้องด้วยเขาจะได้รู้ว่าสายตามึงเป็นยังไง
ไม่
หันมาคุย
ตาก็แบบซ้ายขวา
กูเข้าใจอารมณ์มันจะบอกว่าแบบเวลาเมียไปอาจจะแบบโอ้นั่งร้อนอะไรเงี้ยแล้วเรานั่ง
อ่าเผื่อแบบยุงเยอะอะไรเงี้ยใช่ใช่เออ
คนดูดบุหรี่อะไรเงี้ยใช่ไหม เออเราเป็นคนดีใช่ไหมล่ะเออ่
ใช
ทำไมต้องขำครับท่านเหรอ
ตั้งแต่มีเมียก็เพิ่งรู้ว่าเมียมีค่าที่ไหนไอ้เหี้ย
เออ
มีไว้ฆ่าดิ
ไม่ค่าบ้านค่ารถค่าห้องเนี่ยไอ้เหี้ยเต็มไปหมดเลยไอ้สัส ก็ไม่มีอะไรมาก รักเมีย ใช่ไหมเรารักเมีย
เออใช่เรารักเมีย
มึงรักเมียหรือมึงรักผัว
อีกอย่างหนึ่งข้อดีของการเป็นคนแบบมีเมียมีผัวกันตั้งแต่วัยนี้คือมันเหมือนเป็นการปูทางชีวิต
เออชีวิตคู่จะได้ราบรื่นเออ
ให้ปลายทางเออให้ชีวิตคู่มันราบรื่นต่อให้แบบแรกๆมันอาจจะมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ้างแต่ตอนนี้คือตรง
คือเราจะ ไม่ต้องกังวลไงเราไม่ต้อง
คือ
ใช่
กังวลเรื่อง
ไอ้โฟกมึงอ่ะวนลูปเลย
อืม
อื
ตรงไปแล้วก็วนกลับมาที่เดิมไอ้เหี้ย
ม มันมียูเทิร์นไงรถมันติดอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่า
กูว่าไม่ใช่รถหรอก
เขาเรียกว่านกน้อยบินออกไปแล้วกลับมาตายรังเหมือนเดิม
นี่มึงอยู่ทีมเดียวกูวะเนี่ย
เฮ้ย หมายถึงเราออกไปเที่ยวแล้วเราก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปเที่ยวแล้วไปหารังอื่นไม่เอา
อ่าเออ
อ๋อเออ
เออเข้าใจป่ะ
ก็อาจจะมีแวะบ้างแล้วก็กลับมาทางเดิมอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
เอ้ย เออ
อาจจะมีอ้อมอ้อมภูเขาเล็กน้อย
ครับ
จบกันไปแล้ว
อืม
โต้กันเหนื่อยเลยไม่ได้โต้แบบสองงานประท้าแบบไอ้นี่นะหมายถึงบางทีเดี๋ยวขัดกันเองที่อะไรกันหมดเลยสัส
ทุกคน
ใช่
ใช่ใช่คำเดียว
อ่ะแล้วก็เดี๋ยว
คำเชื่อม
งี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้แบบแต่ละฝ่ายสรุปว่าฝ่ายรักเดียวเป็นยังไงฝ่ายเจ้าชู้เป็นไงอ่ะเริ่มที่รักเดียวก่อน
โอเค ถ้าอย่างเราจะแบบพูดให้เป็นกลางก็คือการรักเดียวมันก็ดีที่สุดอยู่แล้วแหละมันเป็นอะไรที่ the best อยู่แล้วแหละ
อ่าใช่
แต่ถ้าถามว่าฝั่งเจ้าชู้ดีไหมถ้าฝั่งเจ้าชู้เขาไม่มีแบบคู่ครองหรือแบบว่า
เขาไม่ทำให้ใครไอ้นี่เดือดร้อน
เออไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
ไม่ทำอะไร
ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วมันเป็นโอกาสของเขาซะมากกว่าว่าเขา อาจจะแบบคิดว่าเอ้ย อดีตอาจจะเป็นยังไงอนาคตอาจจะดีกว่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างฝ่ายเจ้าชู้เนี่ยก็แบบเขาเรียกนะ มีนิ่งของคนที่เจ้าชู้ก็คือคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วหรือว่ามีแฟนมีภรรยาสามีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปนอกใจอะไรเงี้ยนะก็แบบเป็นคนเจ้าชู้ที่ไม่ดีแต่คนเจ้าชู้ที่ดีคืออะไร
อืม
คนเจ้าชู้ที่ดีคือคนที่ยัง โสดอยู่คนที่ยังไม่มีคู่ครองคนยังที่ยังไม่มีคนรักเงี้ย
อืม
ไม่ได้คบกับใครจริงจัง
เออ ใช่ไม่ได้คบกับใครจริงจังแค่แบบคุยไปเฉยๆเงี้ย พวก เขาเรียกอะไรนะคนกลุ่มแบบคนบางกลุ่มที่แบบเป็นแบบเนี้ยคือเขาก็ไม่ใช่คนไม่ดีหรอกแต่ความหมายของคนเจ้าชู้ของเขาคือเขาสามารถแบบไปคุยกับคนนี้ก็ได้คนนู้นก็ได้เพราะแบบว่า
อืม
เขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเพราะเขาก็ยังไม่มีคนที่เขารักหรือว่ายังไม่มีสามีหรือภรรยาอะไรที่แบบเป็นจริงเป็นจังอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเราก็จะโทษเขาไม่ได้เพราะว่าเขาก็มีทางเลือกของเขาเหมือนกันเขาเลยแบบบางทีก็หาแบบ
อืม ประสบการณ์
ประสบการณ์ยามค่ำคืน
อัศวินดำ
เจ้าชายแห่งรัตติกาล
อ่ะ <laughs> จะใช่ไหมกาย ก็ ประมาณนี้แหละวันนี้ครับก็คือมาเหมือนมาแบบพูดให้คุณผู้ชมได้รับรู้ว่าแบบ คนเจ้าชู้ถ้าแบบพูดในด้านดีนี่เป็นยังไงแล้วก็คนที่รักเดียวด้านดีของรักเดียวเนี่ยมีอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ
ใครชอบคลิปนี้ของพวกเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่อะไรแห้งจังเลย
พูดแห้งเหรอ พูดแห้งเหรอ
ขอบคุณครับ ทำไมไอ้สัตว์
เสียงมันตก
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปก่อนคลิปหน้าเจอกันครับผม